ชื่อพี่กอบลูกทำงานกรมเขตยานนาวานะคะ เป็นอ่าไตวายเฉียบพลันระยะที่ห้าแล้วก็เป็นหัวใจตีบ น้ำท่วมปอด แล้วก็แบบว่าคือมันไม่มีแรงอะทำงานก็ไม่ค่อยมีแรง มันไม่ค่อยมีแรงแล้วก็แบบว่า คือเหมือนก็ไม่อยากจะทำงาน แล้วก็ไม่อยากไปฟอกไตอะ คือเหมือนเหนื่อยอะ มันเหนื่อยแล้วพอดีไปเจอเพื่อนทำงานด้วยกัน เพื่อนรุ่นพี่เขาก็เรียกมาคุยอะบอกมึงเปิดใจไหมเปิดใจกับพี่ไหมเพราะเราจริง ๆ แล้ว อาหารเสริมจริง ๆ เราไม่เคยทานเลยอะบอกตรงเลย ไม่เคยทานเลยชนิดหนึ่งไม่เคยเลยอะแล้วนี้พี่เขาก็เลยเรียกมาคุยเปิดใจก็บอกว่ามึงลองดูกูกินแล้วนะพี่พี่กินแล้วนะอะก็ลอง ทานได้ชุดแรก ก็มีแรงทานได้สามวันเอง มีแรงอะ่ะทำงานฝ่าถนนแบบมีแรงอะ่ะ ไปหาหมอก็มีแรงแบบไม่ทุกทีจะขึ้นรถแล้วจะเป็นลมอะ กลับบ้านมีจะเป็นลม เรียกลูกตลอด เหนื่อย แต่ว่ามากินตัวนี้แล้วมีแรง
ผมมีขออนุญาตสอบถามครับอ่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ไปนี่ใช้เป็นตัวไหนบ้างครับ
สามอะไรนะพี่นก สามหา
สามทหารเสือก็มีงาดำมีเม็ดผักแล้วก็มีไฟโตเอสนะครับเป็นดีท็อกอ่านะครับแล้วก็คุณพี่ได้ทานยังไงบ้างครับ
สาม จ้ะ
คือทานวันละกี่เม็ดอะไรยังไง
อ่าทานอ่างาดำสามแล้วก็เม็ดเล็ดเม็ดผักสองกลางคืนนะแล้วก็ตอนเช้ามืดก็ทานงาดำสาม
งาดำสาม ครับ ครับ ครับผ่านไประยะเวลาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ทานตอนตอนแม่ตอนแรกให้สามวันก็มีแรงแล้วอะ
อืม
สามวันก็มีแรงแบบว่าตอนแรกบอกตรงเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยมากเลยค่ะ เหนื่อยแบบ
ครับ
ไม่ไม่อยากจะทำงานอะแบบมันความรู้สึกว่าตอนก่อนหน้านั้นเป็นลมอะแล้ว พอพี่เขาก็มาให้กินกินมา ตอนนี้กินแค่ชุดที่สองเองแต่เมื่อวานนี้เพิ่งให้เปิดใจกับลูกสาวคนเล็ก
ครับ
เพิ่งคนเล็กกันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเพิ่งกินสองตัวให้กินสองตัวมั้งเมื่อวานแต่พี่นกกินสองตัวนะไอเป็นโรคหัวใจ
ครับ
หัวใจรั่วใจตีบ แล้วนี้ใส่กล่องบอลลูน แล้วนี้ก็เป็นเชื้อราตั้งแต่ลำคอมายันกล่อง ก็เพิ่งกินไอ้สองตัวเนี้ยเพิ่งกินในให้กินงาดำไปสามสามเม็ด
ครับ
แล้วก็เม็ดผักไปสองสองเม็ดจากไม่มีแรงอะเหมือนคนคล้ายๆ คนติดเตียงอะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเหมือนคล้ายๆติดเตียงแบบ ไม่มีแรงเลยอะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงคล้ายๆอย่างนั้นอะ แล้วอยู่ๆก็เปิดใจกับแม่ไหมกินกับแม่ลองไหมแม่กินดูแม่มีแรง ลองไหมลูกลองไหม ก็ลองกินเดี๋ยวนั้นแหละ
ครับ
พอไม่ถึงสิบนาทีพูดเลยจะว่าโกหกสิบนาทีเอง ลุกมาเปิดประตูให้น้าเฉยเลยน้องสาวน้องสาวเปิดตกใจอะว่าทำไมแบบคล้ายติดเตียงไงแบบมันไม่มีแรงอะทำไมแบบมีแรงอะไรอย่างเงี้ย งงก็ว่ากินตัวนี้แล้วกินข้าวได้จากไม่กินข้าวเลย
ครับ ครับแล้ว
กิน
แล้วตอนนี้ครับอยากจะนะครับตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าครับพี่
อ่ะถามถามอีกนิดนึงเป็นป่วยไตเนี่ยเป็นมานานแค่ไหนแล้วครับพี่
เป็นมานานแค่ไหนครับ
เอาย้อนลึกคืนก่อนที่เป็นโรคไตอ่ะ
เป็นโรคไตมาห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปี
อ่า
แล้วล้างไตหรือยังคะ
ล้างแล้วค่ะล้างแล้ว
ล้างยังไงคะ
ที่แขนค่ะ
ล้างทุกอาทิตย์เลยไหมคะ
อาทิตย์ละสามครั้ง
อ่ะโชว์แขนให้ดูหน่อยโชว์แขนเนี่ยเนี่ยนี่รอยฉีดยา
อื มเต็มเลยนะครับ
อืม
ขออนุญาต
ขออนุญาต ขออนุญาตดูใกล้ๆนิดนึง
นี่มันจะบวมอย่างนี้นะครับ อันนี้คือโรคไต
อืม นี่คือการทาน
อันนี้ ของจริง
อาทิตย์ละสามครั้ง
มีน้อง เอาเลยครับเต็มที่จริงอันนี้เป็นเป็นโรคไตมา
และแล้วขณะที่ล้างไตก็ทานงาน้ำมันงาดำนี้ไปด้วย
ได้ได้งานดำด้วยค่ะ
ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ดีขึ้นค่ะเลยขึ้น
แล้วอันนี้คือประสบการณ์ผู้ใช้จริงนะครับ เราไม่เราไม่มีเตรียมกัน
มีแรงมีแรง
เป็นเป็นโรคไตมาห้าปี
อืม
แล้วก็ฟอกไตมาตั้งแต่วันที่เป็นจนถึงทุกวันนี้มาห้าปีใช่ไหมพี่
ครับ
ใช่ค่ะ
ฟอกไตบ่อยแค่ไหน
อาทิตย์ละสามครั้งค่ะ
ก็คือวันเว้นวัน
วันเว้นวัน
เป็นระยะเวลาห้าปีแล้ว
ห้าห้าปีแล้ว
อ๋อแต่ว่า
แต่ว่าเหมือนแล้วก็เราก่อนที่เราจะกินยาเหมือนก็สุดๆเลยนะมันว่า
ครับ
กลับมาบ้านก็มีไม่มีแรงมั่งมี
อ๋อ
พอจะกลับพอช่วงเราฟอกเสร็จแล้วก็เหมือนเราไม่มีแรงอ่ะ
ช่วงนี้ยังไปฟอกไตอยู่ไหมคะ
ไปค่ะไปไป
โทษทีนะคะ แล้วเอ่อไฟโตเอสอะทานยังไงคะคนเป็นโรคไตเขาทานน้ำไม่ได้เยอะอะค่ะ
ก็บอกตรงว่าใส่น้ำน้อย
อ๋อ
ซองหนึ่งแต่ใส่น้ำน้อย แล้วก็เขย่าเขย่าก็ มันก็ถ่ายปกตินะ ก็ถ่ายแบบว่า แต่คนแรกตอนแรกมันก็ถ่าย มันก็เหมือนก็ถ่ายวันวันใหม่ๆเลยก็สามรอบมามันก็แต่น้ำน้ำน้อย
ขอบคุณมาก
แต่ทุกวันนี้ก็ยังล้างไตอยู่ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ยัง
อาทิตย์
ล้างไป
ล้างครับยังล้าง
ละสามครั้งเหมือนเดิม
จ้าจ้า
แต่ว่าดีขึ้น
ตอนที่ทานได้เดี๋ยวกันนะยังไม่ยังไม่กล่องแรกอยู่ชุดแรกอ่ะแล้วหมอเขาตู้ไอเจาะเลือดประจำเดือน แล้วเขาบอกว่าดีมากเลย ผลเลือดดีมาก ว่า
อืม
ไปทำอะไรมาบอกเราก็เฉย
นะครับเอาละครับตั้งแต่ตั้งแต่ตอนกินนะครับ ตั้งแต่เซตแรกมาจนถึงตอนนี้ครับ รู้สึกว่าตัวเอง
มีแรง
บูสต์ขึ้นมากี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
มันคือเหมือนครึ่งหนึ่งแล้วแต่มันมีแรงเนี่ยแรงกว่าเก่าบอกตรงเลยว่าไง
อืม นะครับแล้วอยากจะฝากบอกอะไรกับพี่ๆที่แบบยังรู้สึกว่าเฮ้ยจะกินดีไหมหรือว่ายังอยากจะไม่กินแบบเนี้ย
ลอง
อยากจะบอกอะไรบ้างครับ
บอกว่ายาแบบไอ้อะไรนะอาหารเสริมอันเนี้ยอย่าบอกตรงเลยว่าดีมากเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆบางคนไม่เปิดใจอ่ะไม่เคยกินเลย ไม่เคยกินอาหารเสริมเลย ตั้งแต่แบบว่าก่อนจะเป็นหรือหลังเป็นก็ไม่เคยไม่เคยทานเลยค่ะแล้วนี้พี่เขาไม่แนะนำแบบลองลองกินกับพี่ไหมลองเปิดใจไหมเพราะไม่เคยกินหรอกบอกผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่เคยไม่เอาเก้าก็ไม่เอาสิบไม่เอา
อืมนะครับก็ถือว่า
แต่ แต่จากนี้ไปกินงาดำต่อแน่นอนใช่ไหมคะ
กินต่ออยู่
ก็ ซื้อเสริมซื้อตุนไว้แล้ว
รู้รู้สึกว่าหมดหมดไปสามชุดแล้วใช่ไหมครับอ่ากินไปสามชุดแล้วนะ
อ่านะครับ
ก็แบ่งให้ลูกด้วย
อ่า
ครับก็ถือว่าสุขภาพดีคูณสองเลยนะครับ ตัวเองกินแล้วสุขภาพดีเอาไปให้ลูกกินอีกคูณสองนะครับปรบมือให้กับคุณพี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ